เมื่อคนอื่นติดโควิด
โอ้ยอีอัน อีปาอีปากูได้ยินข่าวอยู่บ่อัน กูได้ยินข่าวอันอสมอันมาอันไทยกรุงเทพว่าซั่น ฉีดวัคซีนแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นปลอดภัยเพิ่นก็ลงมาอยู่บ้านซั่นล่ะบัดนี้ ลงมาอยู่บ้านก็มากักตัวกักตัวแน่บ่กักตัวแน่เอ้ยเขาก็ติดโควิด สนั่นหวั่นไหวอยู่มึงมันสิกว่าจังได ใจกูหูนะว่าลูกหลานไผนี่กูสิด่าบดเบิ่งเลย กูสิด่ามันเป็นโรคที่รุนแรงเด้อีหลีเด้เขาออกข่าวกันสารพันเพื่อนว่าให้กักตัวให้กักตัวเป็นหยังคือบ่จักกักเป็นหยังคือบ่จักสิลงมาบ้านเฮ็ดหยังผู้เฒ่าผู้แก่แฮงหลายเนาะมึงว่าบ่ ก็ได้ยินข่าวอยู่ล่ะแม่ยาย แต่ว่าก็อันเฮ็ดจังไดแล้วเนาะบางเทื่อก็ลงมาบ้านก็ย้อนว่าอันมันบ่มีเงินเขาก็ต้องค่ากินค่าอยู่นั่นล่ะแม่ยายแม่นบ่ล่ะก็ต้องเอ้ย ก็ต้องอันเมื่อบ้านนั่นล่ะแต่เขาก็มีอันอสมอสหยังก็ให้กักตัวอยู่แม่ยาย เขาก็ได้ยินมาจังซั่นอยู่ นั่นล่ะเขาก็ให้กักตัวอยู่กักตัวอยู่ทงอยู่หน้าจังซี่ล่ะ เอ้า แม่ยาย ข้อยได้ยินข่าวว่าจะติดโควิดบ่ อ้าว เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้เว้าใส่เขาคักเขาแน่ ว่าเขาอันเป็นละนั่นละนี่ละโน่น เอา มาสร้างว่า เออ เอาถือเจ้าของก็คือมาสร้างมาแนวนั้นซะเนี่ยโอ้ยเนาะ เออ อะไรไม่ไง
เมื่อตัวเองติดโควิด
โอ้ย มันบ่เป็นตาย้านดอกโควิด เออกูติดโควิดที่ดีนั่นล่ะมึงไปได้ยินมาแต่ไสล่ะ โอ้ยมันบ่เป็นตาย้านดอกโควิดน่ะ มันเป็นไข้ธรรมดา กูไปตรวจเมื่อวานนี่เป็นไข้ธรรมดา แบบ ไอ้เอ้ยนี่กูก็แทบจะบ่มีนะอีกกักตัวอีก2-3มื้อกูก็ได้ออกล่ะเออมันบ่เป็น มันบ่ได้เป็นตาย้านนี่อยู่นี่โอ้ยไผว่าเป็นตาย้านเขาเว้าซ่าไปซื่อๆล่ะ เออ กูบ่อยากไปอยู่อัน กูบ่อยากไปอยู่อัน นั้นเนาะกูอยากอยู่เฮือน เขาให้ไปกักตัวอยู่หน้าล่ะแต่ว่ากู ว่าอัน เพื่อนเขาบ่แปลนมันจะเถาะเออก็เลยอยู่บ้านดีกว่าก็เลยว่านี่ถอดแมสออกกันกันเลยได้นี่ นี่เห็นบ่ พ่อไกลๆกูโดนนี่มันบ่เป็นตาย้านมึงเสือกูนี่ แล้วเธอกูกับ อันพ่อใหญ่ มามันยังผู้หญิงกูอยู่กันยัง บ่เห็นจะเป็นอีหยังเลยบ่เห็นจะเป็นอีหยังถอดแมสคุยกันเลยบ่มีอาการอีหยังเด้ มันจะลงปอด มันบ่ได้อันตราย เออ
กดแชร์กดติดตามกินป้อยฝอยเหลกนำแหน่เด้อจ้า